นี่ค่ะ ต้นของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ว้าวสวยค่ะเพื่อนๆสวยมาก ต้นใหญ่อวบ อย่าลืมกดหัวใจและคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ และคลิปหน้า นี่ค่ะคือการพรวนดินของเขาค่ะ เป็นแบบลักษณะนี้ ใช้รถคันเล็กๆค่ะยายไฟเคยมายืนดู ที่เขาลงแปลงไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าวค่ะ สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา เริ่มโตแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือแปลงของเขากำลังโตค่ะกำลังโตสวยงาม อาจจะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะสวยงามกำลังเขียวชอุ่ม ดาวเรืองสวนนี้อยู่ที่ประมาณใช้ระบบน้ำหยด เสาไม้ไผ่อันนี้ก็คือไว้ยึด สายน้ำหยดนะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือแปลงของเขากำลังโตค่ะกำลังโตสวยงาม อาจจะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆลักษณะเดียวกันกับ การพรวนดินต้องใช้รถในการพรวนดินน่ะเป็นรถเล็กๆเนาะเห็นไหมคะ ก็จะพรวนดินตรงกลาง นี่คือ ลักษณะเดียวกันกับ การพรวนดินใช้ระบบน้ำหยด เสาไม้ไผ่อันนี้ก็คือไว้ยึด สายน้ำหยดนะคะ ทำไป เป็นแบบอย่างก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ ห่วงห้ามอะไรเลยเพราะเป็นความรู้ ใครจะนำนะคะเพื่อนๆเป็นไร่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาใช้ระบบน้ำหยด เสาไม้ไผ่อันนี้ก็คือไว้ยึด สายน้ำหยดนะคะ ดินของ แปลงดาวเรืองที่มีการยกร่องปลูกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน ใครจะนะ ใครไม่รู้ก็คิดว่าเอ๊ะเขามาเสียบเอาไว้ ไม้ไผ่มาเสียบไว้เพื่ออะไรนะคะเพื่อนๆไฟเคยถ่ายทำให้ดูดิน ร่อง ต้นดอกไม้เห็นไหมคะเพื่อนต้นดอกดาวเรืองนี่ค่ะแปลงนี้ เริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆดินของ แปลงดาวเรืองที่มีการยกร่องปลูกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน สวัสดีค่ะ ว้าวค่ะเพื่อนๆมาดู คลิปนี้ยายไฝจะพา มาดูการ พรวน เอาต้นไม้ อันนี้คือแบบ ยกร่องเนาะมันมีหลายแบบ อันนี้คือแบบยกร่อง ขอบคุณใช้ระบบน้ำหยด เสาไม้ไผ่อันนี้ก็คือไว้ยึด สายน้ำหยดนะคะ นี่ค่ะคือการพรวนดินของเขาค่ะ เป็นแบบลักษณะนี้ ใช้รถคันเล็กๆค่ะยายฝ่ายเคยมายืนดู ที่เขาลงแปลงไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าวค่ะ สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา ใครไม่รู้ก็คิดว่าเอ๊ะเขามาเสียบเอาเสียบเอาไว้ ไม้ไผ่มาเสียบไว้เพื่ออะไรนะคะเพื่อนๆในไฟเคยถ่ายทำให้ดู ใครไม่รู้ก็คิดว่าเอ๊ะเขามาเสียบเอาเสียบเอาไว้ ไม้ไผ่มาเสียบไว้เพื่ออะไรนะคะเพื่อนๆในไฟเคยถ่ายทำให้ดูที่เขาลงแปลงไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าวค่ะ สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา นี่ค่ะ ต้นของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ว้าวสวยค่ะเพื่อนๆสวยมาก ต้นใหญ่อวบ รูปแบบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการพรวนดินค่ะ คลิปนี้เอาการพรวนดินที่เขาลงแปลงไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าวค่ะ สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา ที่เขาลงแปลงไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าวค่ะ สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา ที่เขาลงแปลงไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าวค่ะ สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา สวัสดีค่ะ ว้าวค่ะเพื่อนๆมาดู คลิปนี้ยายไฝจะพา มาดูการ พรวน นี่ค่ะคือการพรวนดินของเขาค่ะ เป็นแบบลักษณะนี้ ใช้รถคันเล็กๆค่ะยายไฝเคยมายืนดู เอาต้นไม้ อันนี้คือแบบ ยกร่องเนาะมันมีหลายแบบ อันนี้คือแบบยกร่อง ขอบคุณ อย่าลืมกดหัวใจและคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ และคลิปหน้า ใช้ระบบน้ำหยด เสาไม้ไผ่อันนี้ก็คือไว้ยึด สายน้ำหยดนะคะ แปลงของเจ้าของเดียวกันนะคะ กับที่ไปถ่ายการเตรียมดินเมื่อกี้แต่ เขาปลูกคนละ ที่เขาลงแปลงไปนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าวค่ะ สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา ของเกษตรกร บางคนอาจจะคิดไม่ออกว่าเขาต้องทำยังไงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆเขาก็จะรูปแบบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการพรวนดินค่ะคลิปนี้เอาการพรวนดิน เริ่มโตแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่คือแปลงของเขากำลังโตค่ะกำลังโตสวยงามอาจจะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยคลิปนี้อาจจะ ภาพอาจจะออกมาไม่สวยเพราะว่ามันดูย้อนแสงนะเพื่อนๆเนาะ ไฟไม่รูปแบบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการพรวนดินค่ะคลิปนี้เอาการพรวนดิน เริ่มโตแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่คือแปลงของเขากำลังโตค่ะกำลังโตสวยงามอาจจะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆใช้ระบบน้ำหยด เสาไม้ไผ่อันนี้ก็คือไว้ยึด สายน้ำหยดนะคะ ต้องใช้รถในการพรวนดินนะเป็นรถเล็กๆเนาะเห็นไหมคะ ก็จะพรวนดินตรงกลางนี่คือดิน ร่อง ต้นดอกไม้เห็นไหมคะเพื่อนต้นดอกดาวเรืองนี่ค่ะแปลงนี้ เริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะสวยงามกำลังเขียวชอุ่ม ดาวเรืองสวนนี้อยู่ที่ประมาณ นี่ค่ะคือการพรวนดินของเขาค่ะเป็นแบบลักษณะนี้ ใช้รถคันเล็กๆค่ะยายไฝเคยมายืนดูทำไป เป็นแบบอย่างก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ ห่วงห้ามอะไรเลยเพราะเป็นความรู้ทำไป เป็นแบบอย่างก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ ห่วงห้ามอะไรเลยเพราะเป็นความรู้ ใครไม่รู้ก็คิดว่าเอ๊ะเขามาเสียบเอาไว้ ไม้ไผ่มาเสียบไว้เพื่ออะไรนะคะเพื่อนๆในไฟเคยถ่ายทำให้ดู นี่ค่ะคือการพรวนดินของเขาค่ะเป็นแบบลักษณะนี้ ใช้รถคันเล็กๆค่ะยายไฟเคยมายืนดู เดือนเศษๆแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เดือนเศษๆแค่นั้นเองค่ะ นี่ดินของ แปลงดาวเรืองที่มีการยกร่องปลูกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน ใช้ระบบน้ำหยด เสาไม้ไผ่อันนี้ก็คือไว้ยึด สายน้ำหยดนะคะ แล้วนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะสวยงามกำลังเขียวชอุ่ม ดาวเรืองสวนนี้อยู่ที่ประมาณ เอาต้นไม้ อันนี้คือแบบ ยกร่องเนาะมันมีหลายแบบ อันนี้คือแบบยกร่อง ขอบคุณ เริ่มโตแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือแปลงของเขากำลังโตค่ะกำลังโตสวยงาม อาจจะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆแล้วนะคะ